สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงกลุ่มหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากการที่ประเทศจีนเปิดประเทศ จะมีกลุ่มไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ณ ตอนนี้ประเทศจีนก็ยังคงนโยบาย Zero covid อยู่นะครับ ทั้งที่หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยก็มีการเปิดประเทศกันอย่างเต็มรูปแบบกันแล้ว โดยที่กลุ่มประเทศล่าสุดนะครับที่มีการประกาศเปิดประเทศ แล้วก็เป็นตลาดสำคัญของประเทศไทยเลย นั่นก็คืออย่างเกาหลีนะครับ ไต้หวัน ฮ่องกง แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ยังเหลือแค่ทางประเทศจีนเพียงแค่ประเทศเดียวนะครับ ที่ตอนนี้ก็เริ่มมีความเป็นไปได้แล้วนะครับ ที่ทางประเทศจีนเนี่ยจะมีการประกาศเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ เรากลับมาที่ประเทศไทยของเรานะครับ อย่างที่เราทราบกันดีก็คือประเทศจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตลาดที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าประเทศจีนมีการเปิดประเทศเนี่ยกลุ่มหุ้นในประเทศไทยกลุ่มไหนนะครับที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุด ซึ่งในคลิปนี้เราลองมาเดากันว่ากลุ่มไหนนะครับจะได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับ มาดูกันเลย กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีการส่งออกไปยังประเทศจีน นะครับ หลังจากที่ประเทศจีนมีการเปิดประเทศ เขาก็จะมีการรับสินค้าอื่นๆมากมายนะครับ ที่นอกเหนือจากสินค้าที่ มีความจำเป็นที่ประเทศจำเป็นจะต้องมีการนำเข้าอย่างพวกถ่านหินอะไรประมาณนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้ไปเนี่ยเขาอาจจะมีการนำเข้าที่เยอะมากขึ้น พอมีการนำเข้าที่เยอะมากขึ้นนะครับ แน่นอนว่ากลุ่มที่เราส่งออกไปยังประเทศจีนเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ไป กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มสายการบิน แน่นอนว่าหลังจากที่ประเทศจีนนะครับมีการประกาศเปิดประเทศ ความต้องการของประชาชนจีนที่จะต้องมีการเดินทางไปยังต่างประเทศนะครับ ก็จะต้องเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปเที่ยว เดินทางไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆของเขานะครับ แล้วก็ในนั้นก็คือประเทศไทยนั่นแหละ เขาก็น่าจะเดินทางมายังประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นนะครับ การเพิ่มเที่ยวบินเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนจีนได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยทางประเทศจีนนะครับ ก็ได้มีการเพิ่มเที่ยวบินจากไทยเข้าจีนจาก 3 เที่ยวบินต่อ 1 สัปดาห์ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2565 มาเป็น 15 เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็เที่ยวบินจากจีนเข้ามาไทยอีก 15 เที่ยวบินต่อสัปดาห์เช่นกันนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา และถ้าเกิดว่าเขามีการเปิดประเทศมากยิ่งขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่าจำนวนเที่ยวบินก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเอง กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มท่องเที่ยว ซึ่งอันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ หลังจากที่ประเทศจีนมีการเปิดประเทศ การเพิ่มเที่ยวบินเพื่อรองรับต่อความต้องการของประชาชนในประเทศจีน ที่อยากจะมีการเดินทางออกมายังต่างประเทศ และก็หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย และเราก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันนะครับ ว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่รายหนึ่งเลยนะครับ ที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ดังนั้นการที่ประเทศจีนกลับเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าก็น่าจะส่งผลทำให้ผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ กลุ่มนี้ก็เลยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูมีความน่าสนใจนั่นเอง มาที่กลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่มค้าปลีกและกลุ่มอื่นๆที่ให้บริการแก่ชาวจีน ในส่วนของกลุ่มค้าปลีกเนี่ยแน่นอนว่าเขาได้รับประโยชน์อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนหรือว่าชาวต่างประเทศที่เข้ามา หรือรวมไปถึงในส่วนของชาวไทยก็ตาม แน่นอนว่าการที่ target เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้รายได้ของตัวบริษัทนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้การที่คนจีนเข้ามาเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นอีก target หนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเข้ามาใช้บริการหรือเข้ามาซื้อสินค้าในกลุ่มค้าปลีกต่างๆนะครับ สำหรับกลุ่มอื่นๆที่มีการให้บริการแก่ลูกค้าชาวจีนและก็ชาวต่างประเทศ กลุ่มเหล่านี้ก็มีโอกาสที่รายได้ของตัวบริษัทน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นนะครับ จากการที่ประเทศจีนมีการเปิดประเทศนะครับ ชาวจีนก็น่าจะกลับเข้ามาใช้บริการ อาทิเช่นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ที่มีการรับชาวต่างประเทศนะครับ อย่างประเทศจีนอะไรแบบนี้นั่นเอง แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ณ ตอนนี้กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างมีสัญญาณที่ดีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ กลุ่มท่องเที่ยวในที่นี้ก็จะมีทั้งกลุ่มโรงแรม กลุ่มสายการบิน กลุ่มสนามบิน หรือกลุ่มอื่นๆนะครับ ที่เป็นตัว support นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทย ซึ่งณตอนนี้นะครับ กลุ่มเหล่านี้น่ะ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเรากลับไปดูเนี่ย จากราคาที่เขามีการปรับตัวลง แล้วก็ตอนนี้ที่ราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมายังไม่ถือว่าเยอะมากนะ แต่ไงก็ดีก็อาจจะต้องไปดูในส่วนอื่นๆประกอบนะครับ ในเรื่องของผลประกอบการของตัวบริษัทเนี่ย โดยภาพรวมเป็นยังไงนะครับ มีการฟื้นตัวขึ้นมามากน้อยแค่ไหน แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปได้มากแค่ไหนนะครับ ก็ต้องไปดูตรงนั้นประกอบการตัดสินใจของเราด้วย แล้วก็ในเรื่องของความถูกความแพงราคาอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะต้องไปดูในเรื่องของกราฟเทคนิคประกอบด้วยนะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างสูงสักนิดนึงแล้วนะครับ อาจจะต้องรอให้ราคาของหุ้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมีการย่อตัวลงมาก่อน นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นแบบไหนก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ